สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ตั้งใจสาธุ สาธุ สาธุครับ ตั้งใจมาขอโชค ฉายาของวันที่ 16 ครับ เพราะว่าวันที่ 1 ผ่านไป ที่พ่อปู่ให้โชค นะโมตัสสะ ขอปรารถนาเอาโชคเอาลาภกับพ่อปู่นะครับเนาะ สาธุ พ่อปู่เพิ่นให้โชควันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับ ฉายา 934 9 กับ 6 ก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะ แต่พ่อคาพาเลาะบ่ได้ซื้อดอกครับผม ขอมาฝากเอฟซี ขอฝากท่านผู้ชม วันนี้ได้มาขอฉายาต่อครับผม จะได้ฉายาตัวใดนั้น ท่านผู้ชมก็ได้รับชมเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่ได้มีหยังหลาย สาธุเด้อปู่เด้อ ให้โชคให้ลาภให้ฉายาต่องวดที่วันที่ 16 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 67 ครับผม ที่ผ่านมาอีพ่อคาพาเลาะก็ได้โชคได้ลาภกับปู่ก็ว่าแม่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่ได้หาซื้อลอตเตอรี่นำเพิ่นเนาะครับ ขอไปฝากท่านผู้ชม สาธุครับผม เอา มื้อนี้ท่านผู้ชมจะได้รับชมฉายาใหม่นะครับเนาะ มาขอปู่แล้วครับผม หลังวันที่ 1 ผ่านมาวันที่ 16 ก็จะเดินหน้าต่อเหมือนเดิมนะครับ ท่านผู้ชมโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ครับ เพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลเท่านั้น สาธุครับ ปู่เด้อ อุ้มชูเด้อครับเด้อ ส่งเสริมให้โด่งให้ดังนำหมู่นะครับ ปู่เอ้ย จั่งใด คนมักคนชอบ มื้อนี้สวัสดีเด้อครับปู่เด้อ